สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องรจนาคนเดินป่านะคะสำหรับวันนี้รจนาก็จะมาทำคลิปตอบคำถามจากเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้รจนาขอเอาเก้าอี้มานั่งคุยกันแล้วกันนะคะ วันนี้แดดร้อนนิดนึงนะคะ ก็เวลาสักประมาณเกือบ7โมงแล้วล่ะค่ะ รจนาพาเดินชมบรรยากาศชมวิวตอนเช้าๆ แล้วก็ต้นไม้ที่โตแล้วนะคะ แล้วก็เบิกบานค่ะ ต้นไม้มันโดนน้ำโดนอากาศแล้วก็ได้ลงดิน มันก็จะสดชื่นค่ะ รจนาก็เลยพาเดินชมนะคะ สำหรับพืชผักสวนครัวแล้วก็ต้นไม้ต่างๆนะคะ เมื่อเช้านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรจนาขอนั่งเก้าอี้นะคะ เก้าอี้ตัวนี้ได้มาตั้งแต่สมัยรจนาทำงานอยู่ค่ะ พอดีซื้อมาไว้ตั้งใจว่าจะเอาไว้ไปกางเต็นท์ค่ะ แต่ว่าเต็นท์ก็ยังไม่มาเลยค่ะ <laughs> ยังไม่ได้สั่งเลย ก็สั่งแต่เก้าอี้มาก่อนนะคะ ขออนุญาตนั่งคุยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้รจนาก็จะไปทำธุระต่อนะคะ ไปในเมืองแล้วก็ ไปซื้อรถจักรยานให้อังเปาด้วยนะคะ เพราะว่าอังเปาบางวันยายก็ไปส่งไปโรงเรียน แล้วก็บางวันก็ได้เดินไปโรงเรียน รจนาก็เลยจะไปซื้อจักรยานให้น้องอังเปาปั่นไปโรงเรียนนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวพอคุยเสร็จก็เข้าไปทำกับข้าว แล้วก็จะไปธุระกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะ มี FC ถามมาว่า ครอบครัวของรจนามีพี่น้องกี่คน แล้วก็ครอบครัวของพี่นายมีพี่น้องกี่คน แล้วก็บ้านที่ทำอยู่ตรงนี้ได้ขออบต.หรือเปล่านะคะคำตอบนะคะก็คือ พี่น้องของพี่นายนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด5คนนะคะ พี่นายเป็นคนที่4นะคะ แล้วก็เป็นลูกชายคนเดียวนะคะ ส่วนคุณย่าหรือว่าแม่พี่นายเสียชีวิตแล้วนะคะ เหลือแต่พ่อนะคะ แล้วก็ครอบครัวของรจนาค่ะ มี3คนนะคะ รจนาเป็นคนกลางนะคะ คนโตเป็นพี่ชายค่ะ มีครอบครัวอยู่ที่ จังหวัดอื่นนะคะ ไปอยู่กับครอบครัว แต่ว่าตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่สมุทรปราการค่ะ เห็นว่าปีใหม่นี้จะออกนะคะ จะออกจากงานแล้วก็กลับไปอยู่บ้านค่ะ กลับไปอยู่บ้านเมียละค่ะ กลับไปอยู่บ้านภรรยานะคะ ไปกรีดยางค่ะ เขาน่าจะมียางสวนยางกรีดอยู่ส่วนคนเล็กนะคะ หรือว่าน้องสาวของรจนานะคะ ก็คือทำงานอยู่ในกรุงเทพนะคะ ส่วนบ้านตรงนี้นะคะ ไม่ได้ทำเรื่องขออบต.นะคะ เพราะว่าไม่ใช่หมู่บ้านเทศบาลนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านด้วยค่ะ ออกมาทำข้างนอก ส่วนใหญ่คนที่ไปขออบต.ก็จะเป็นเรื่องของการขอแบบนะคะ ขอบ้านเลขที่ แล้วก็ขอแบบ เพื่อที่จะสร้างบ้านนะคะ ตรงนี้คำถามต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของรจนากับพี่นายค่ะ ว่าเคยทะเลาะกันไหม ทะเลาะกันนานสุดกี่วัน และส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไรนะคะ ก็เคยทะเลาะกันค่ะ คือทุกคู่แหละค่ะ รจนาว่าไม่มีใครไม่เคยทะเลาะกันนะคะ เพราะว่าไม่มีใครเพอร์เฟกต์นะคะ ทุกคนมีข้อดีแล้วก็ข้อเสีย แค่เรายอมรับข้อเสียของกัน ส่วนเรื่องการทะเลาะกันถามว่านานไหม เมื่อก่อนรจนาเคยทะเลาะกันนานสุดประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ไม่คุยกันเลย ก็คือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ก็ไม่พูดไม่จาไม่คุยกันนะคะ การทะเลาะกันของรจนาคือการเงียบค่ะ ต่างคนต่างเงียบ คืองอนกันนอยกันอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้าง บ่อยนะคะ เมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้คือหลายปีมานี้นะคะ เมื่อก่อนก็จะงอนเรื่องของการแบบ คือทำงานบางครั้งก็มีสังคมนะคะ ก็ไปกิน ฉลองไปกินเลี้ยงกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย รจนาก็รออยู่บ้านหรือว่ารออยู่ห้องก็จะมีนอยมีงอนนะคะ พอเขากลับมาเรางอนเขาก็รู้ว่าเรางอน แล้วก็ต่างคนต่างเงียบกันไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ เรื่องถามว่าใครง้อใครก่อนนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะคะ ง้อนี่มันไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะ แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนเอ่ยปากพูดขึ้นก่อนแค่นั้นเองก็เรียกว่าง้อแล้วนะคะ หรือว่าการ ถามหรือว่าการเรียกกินข้าวแค่นั้นเองนะคะ ก็กลับมาคุยกันปกติแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งพี่นายแล้วก็รจนาเองนะคะ เป็นคนง้อแล้วแต่นะคะ ก็เคยทะเลาะกันต่อหน้าลูก2ครั้งนะคะ รู้สึกเสียใจมากเลยนะคะ จนทุกวันนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลย แล้วก็ไม่ทำอีกเลยนะคะ คือเราจะไม่ทะเลาะกันให้ลูกเห็น แล้วก็ เราจะไม่เคยพูดกันขึ้นกูขึ้นมึงเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ ตั้งแต่อยู่กันมา 19 ปีนะคะ ก็เลยส่งผลให้เด็กๆพูดจาไพเราะค่ะ เหมือนพ่อกับแม่ก็คือไม่ก้าวร้าวนะคะ ถึงเขาจะไปโรงเรียนแต่กลับมาบ้าน ก็ไปโรงเรียนเด็กอาจจะมีสังคมของเขาบ้าง ก็พูดจามีด่าคำพูดคำ แต่ว่าที่บ้านก็ไม่เคยเอากลับมาใช้นะคะ เพราะว่า ด้วยสังคมในบ้านสังคมในครอบครัวด้วยค่ะ คือไม่ก้าวร้าวแล้วก็ไม่ค่อยดุด่ากับลูกๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างรจนาไม่เคยตีลูกแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ ตอนน้องเอิร์ธเด็กๆก็เคยมีตีบ้างนะคะ ครั้งสองครั้งพอตั้งแต่อังเปาเกิดมารจนาก็ไม่เคยตีเลย แล้วน้องเอิร์ธก็ไม่ตีด้วย เพราะว่าถ้าสมมติว่า เราตีน้องเอิร์ธเนี่ย น้องเอิร์ธก็จะมีการเกี่ยงน้อง ก็จะมีการน้อยใจแม่กับพ่อนะคะ ว่าทำไมตีแต่เขาน้องไม่ตี รจนาก็เลยตัดปัญหาโดยการไม่ตีเลย อังเปาไม่เคยโดนตีนะคะ <laughs> ก็จะมีแต่โดนดุเป็นเรื่องปกติค่ะ โดนดุโดนว่า แล้วก็ด้วยความโมโหของความเป็นแม่ก็จะมีตะคอกใส่ไป ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าก็น้อยครั้งนะคะ ทุกความสัมพันธ์ที่ยาวนานนะคะ ล้วนมีการให้อภัยมากมายซ่อนอยู่ในนั้นเสมอนะคะ ก็อยากฝากให้ทุกคนนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมันก็มีเรื่องทะเลาะกันเป็นเรื่องปกตินะคะ ก็อย่างที่รจนาบอกนะคะว่าไม่มีใคร perfect 100% นะคะ ก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียทุกคนนะคะ ก็อยากให้เรารักษาคนข้างๆไว้นะคะ คนที่เราอยู่ด้วยกันมานานไม่มีใครรู้ใจแล้วก็เข้าใจเราเท่า ครอบครัวของเรานะคะ อยากให้รักษาคนข้างๆไว้นะคะ รักษาน้ำใจกันแล้วก็ถนอมน้ำใจกันนะคะ พยายามพูดจาอย่าทำร้ายน้ำใจคนในครอบครัวค่ะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะคะ ชอบพี่นายตรงไหนนะคะ ถ้าการเปิดใจครั้งแรกก็จะเป็นเรื่องของเขาไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะคะ เรื่องการกินเหล้ากินเบียร์อันนี้นานๆครั้งอย่างเทศกาลปีละครั้งสองครั้งมันเป็นเรื่องปกติทั้งของเราแล้วก็ของเขานะคะ เรื่องนี้แต่ว่าถ้าว่ากินเขาเรียกว่า ยำแยะหรือว่ากินพร่ำเพรื่อนะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่มี แล้วก็ต่อมาก็เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนะคะ แล้วก็ ดูแลเราดีนะคะ ตรงนี้ชอบตรงที่เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็รักรจนาด้วย <laughs> คือมันเป็นคล้ายๆเป็นความรักที่บริสุทธิ์ค่ะ แล้วก็เรื่องอังเปาว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ อย่างมันคลิปที่แล้วนะคะ รจนาก็ยืนคุยกับทุกท่านนะคะ ปล่อยให้อังเปาเล่นน้ำ รจนาจะมองเห็นอังเปาจากในกล้องนะคะ ก็จะมองเห็นข้างหลังอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องหันไปมองนะคะ ก็เห็นอังเปาเล่นน้ำ แล้วก็อีกอย่างน้ำในสระตรงนั้นสระเล็กน้ำจะอยู่แค่เท่านี้อังเปานะคะ สระนี้อังเปาเล่นบ่อยนะคะ ทุกครั้งรจนาก็จะไปเฝ้าหรือไม่ก็ปล่อยให้เขาเล่นเองนะคะ เพราะว่าน้ำมันไม่ถึงคอนะคะ อังเปาลอยน้ำในสระได้นะคะ ก็คือลอยตัวได้ค่อนข้างนานว่ายน้ำเป็นกว่ารจนาอีกค่ะ แต่ว่าว่ายไม่เก่งแค่นั้นเองนะคะ อีกอย่างน้ำก็ไม่ลึกนะคะ ก็มี FC หลายท่านที่เป็นห่วงนะคะ อันนี้ก็เข้าใจนะคะ ก็ขอขอบคุณด้วย เพราะว่าบางคนก็ไม่รู้ว่าน้ำมันลึกตื้นแค่ไหน เพราะว่ารจนาก็ไม่ได้บอกแค่ว่าน้ำมันลึก แต่ว่ามันไม่ได้ถึงคอนะคะ มันถึงแค่ประมาณหน้าอกตรงนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงอังเปานะคะ ก็สอนว่ายน้ำอยู่ค่ะช่วงนี้ เวลาเขามาเล่นไม่ค่อยได้หัดว่ายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารจนาก็ว่ายไม่เป็น ก็มีแต่พ่ออังเปาที่ว่ายเป็น ก็ไม่ค่อยได้ไปสอนนะคะ ส่วนต้นหูกระจงที่ว่านะคะ พี่นายนะคะบอกว่าเป็นต้นหูกวาง เพราะว่าแกจำผิดค่ะ มันน่าจะเป็นต้นหูกระจง FC หลายท่านก็เม้นมาบอกว่าเนาะต้นหูกระจงหรือเปล่าน้องรจนา <laughs> ก็ต้นหูกระจงจริงๆค่ะ เพราะว่าต้นหูกวางมันมีหนอนมีบ้ง FC ไม่แนะนำให้ปลูกนะคะ อันนี้รจนาก็เพิ่งรู้ รจนาชอบต้นไม้นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยรู้เรื่องต้นไม้เลยค่ะ เป็นพวกไม้ยืนต้นหรือว่าไม้ประดับนะคะ ชอบมากนะคะ เวลาเราไปรีสอร์ทหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาปลูกต้นไม้สวยๆ ไม้ยืนต้นไม้ประดับพวกนี้นะคะ รจนาจะชอบมากแล้วก็อยากได้ แต่ว่าเราไม่รู้ชื่อมันนะคะ รจนาอยากเอามาปลูกที่ กระท่อมเยอะๆเลยค่ะ เอามาปลูกที่โคกหนองนาเยอะๆ ชอบต้นไม้ค่ะ เพราะว่ามันร่มรื่น อยากทำให้มันเป็นออกแนวแบบ รีสอร์ทที่มันมีต้นไม้เยอะๆแบบนั้นเลยค่ะ ชอบแบบนั้น ส่วนต้นหู กระจงค่ะ เป็นต้นหูกระจงนะคะ ไม่ใช่ต้นหูกวาง <laughs> จำผิดค่ะ หรือว่าเขาบอกมาผิดก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ แล้วก็บ้านตรงนี้นะคะ ถามว่าทำไมไม่มีห้องเด็กๆ แล้วก็ห้องส่วนรวม เรือนรจนาเป็นเรือนที่มันอัปเกรดมาจากกระท่อมนะคะ กระท่อมหลังเล็กที่รจนาเคยอยู่นะคะ ก่อนรจนาจะกลับมาบ้านรจนาก็จะมีกระท่อมหลังที่พี่นายทำไว้นั่นแหละค่ะ อันนั้นนะเอาไว้นอนนะคะ เมื่อก่อนที่รจนากลับบ้านมาบ่อยๆนะคะ ก่อนที่จะทำโรงจอดรถแล้วก็มีห้องเก็บของ แล้วก็เข้าไปนอนในห้องเก็บของนะคะ ก็จะเป็นกระท่อมหลังเล็ก เรือนรจนาก็จะอัปเดตมาจากกระท่อมหลังเล็กแค่นั้นเอง ส่วนเด็กๆก็ยังอยู่กับคุณยายเหมือนเดิมนะคะ ยังไปกลับไปเล่น อังเปาก็จะติดอยู่ในบ้านหลังใหญ่ซะส่วนใหญ่นะคะ คุณยายอยู่กับตา2คนค่ะ ไม่มีหลานๆ ก็จะเลยเงียบๆ ไม่มีเพื่อนอยู่ ให้เด็กๆอยู่เป็นเพื่อนก็ดีแล้วนะคะ ช่วงนี้ แล้วอีกอย่างเขาก็ไปโรงเรียนด้วย มันจะอยู่ใกล้โรงเรียนกว่าข้างนอกนะคะ รอให้รจนาทำครัวเสร็จนะคะ หลังจากที่ทำเรือนรจนาก็จะเริ่มทำครัวนะคะ แล้วก็ค่อยทำรีสอร์ทหลังเล็กให้อังเปานะคะ ก็น่าจะใช้เวลาไม่เกินปีหนึ่งหรือ2ปีนะคะ อังเปาแล้วก็น้องเอิร์ธน่าจะได้ออกมาอยู่ด้วยจริงจังนะคะ หลังจากที่ทำเรือนรจนาเสร็จก็จะทำครัว ทำครัวนี่รจนาก็จะทำห้องเล็กๆ เหมือนคล้ายๆว่าเอาไว้ตัดต่อคลิปมาค่ะเงียบๆ น้องเอิร์ธน่าจะได้นอนห้องนั้นนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่เลย เขายังไปกลับทุกวันอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าห้องน้ำมันไม่สะดวกค่ะ <laughs> มันอาบน้ำไม่วะ <laughs> เขาก็เลยไปกลับ แล้วก็ เขาก็ยังไม่นอนตรงนี้นะคะ เพราะว่ายังไม่มีที่นอนด้วย อีกอย่างเขาก็ยังติดอยู่ในบ้านอยู่อะค่ะ เดี๋ยวให้บ้านเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ถึงจะออกมาอยู่ด้วยกันหมดเลยนะคะ ตอนนี้ไม่ได้มานอนก็เหมือนอยู่ด้วยกันทุกวันนั่นแหละค่ะ เพราะว่าน้องเอิร์ธก็ตื่นเช้ามาก็มาที่นี่นะคะ มากินข้าวด้วยกันที่นี่ ถึงเวลาก็กลับบ้านนะคะ กินข้าวเย็นเสร็จก็ไปอาบน้ำแล้วก็นอนในบ้านค่ะค่ะ เดี๋ยวสายแล้วได้เวลาทำกับข้าวแล้ว เดี๋ยวรจนาก็จะเข้าไปทำกับข้าวกันนะคะ แล้วก็พี่นายก็ไปธุระในบ้านสักพักหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวก็ออกมาแล้วก็ไปธุระในเมืองกันค่ะ ไปซื้อจักรยานให้อังเปาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าครัวกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเข้าครัวกันค่ะ วันนี้รจนาจะทำทอดหมูนะคะ เป็นกระดูกอ่อนที่ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้เหลืออย่างเดียวก็เลยได้ทอดหมูค่ะ ไม่ได้ต้มยำซ้ำ ถ้าเราต้มแซ่บนี่ก็จะอร่อยไปอีกแบบนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะทำง่ายหน่อยค่ะ ถ้าเป็นทอด แล้วเราก็จะละลายพริกผงกินกับนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ พี่นายมาละ ไปธุระในบ้านมาค่ะ เมื่อเช้าอยู่คนเดียวก็เป็นเงียบๆนะคะ สบายดีค่ะ อากาศก็เย็น เสียงรถเสียงคนก็ไม่วุ่นวายค่ะ ก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะคะ เงียบๆเรียบๆง่ายๆค่ะ ญาติพี่น้องเขาก็ไปทำงานกันหมดนะคะ เทศกาลเขาถึงจะมาเยี่ยมกันทีหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ อยู่ต่างจังหวัดชีวิตบ้านนอกต่างจังหวัดนานๆทีคนที่เขาไปทำงานในกรุงเทพ ในเมืองก็จะกลับบ้านทีหนึ่ง ใส่รสดี รจนาใส่แค่รสดีค่ะ อีกสักอาทิตย์2อาทิตย์ก็น่าจะได้ดำนาแล้วนะคะ เดี๋ยวรจนาจะพาไปดูก้าค่ะ สักวันก้าขึ้นน่าจะประมาณคืบหนึ่งแล้วค่ะ เขียวเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู ใส่พริกไทยด้วยค่ะ หอมๆ ก็เดี๋ยวรจนาจะทุบกระเทียมใส่ด้วย วันนี้ทำเมนูง่ายๆแล้วกันนะคะ ทอด กระดูกอ่อนกระเทียมพริกไทยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูทอดกระเทียม พริกไทย เดี๋ยวเราไปกินข้าวพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้ รจนาหุงข้าว2หม้อนะคะ หม้อหนึ่งให้คนอีกหม้อหนึ่งหุงให้หมา <laughs> ต้องซื้อข้าวมาหุงให้หมาต่างหากค่ะ เพราะว่าข้าวตัวเองกินเป็นข้าวมะลินะคะ มันก็ราคาค่อนข้างแพงนะคะ แล้วเราก็ซื้อข้าวหักอะค่ะ มาหุงให้หมาอีก ต่างหากนะคะ นี่ ก็สวยนะคะ ข้าวสะอาด สวย มากินข้าว
อ้าวกินหมองนี้เลยนะ
เอากินอยู่ไสก็ได้ตัวบ้านเจ้าของแหม
เอาติ <laughs> มึงได้โฮมเนาะก็กินตรงนั้นแล้วเนาะ
อยู่ในครัวมันแดดค่ะ อยู่บนกระท่อมก็แดดส่อง ก็เลยมาปูเสื่อนั่งกินข้างกระท่อม มาพ่อมอด
เอาเลย
อ้าว
พ่อกินข้าวมาแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ปู่กับหลาน
ปู่กับหลานกินข้าวมาแล้ว
กินข้าวมาแล้ว มาครับพี่น้อง FC ทุกท่านกินข้าวพร้อมกันกับผมแล้วก็รจนา
ที่หลังเอา
มาครับผม
มาเด้อจ้า ที่หลังเอาสาดมาปูนางกินอยู่นี่ยังดี ยังกว้าง
ข้าวเช้าครับผมเมนบ่
อ๋อ
<laughs> คือตักคอยหลายแค่
จัก <laughs> เห็นเบิดบ่ล่ะ
เบิดอยู่
คลุกก่อน คลุกพริกผงก่อน
ทอดซี่โครงอ่อน
คลุกเลย
พ่อกับหลานก็มาช่วยทำเรือนรจนาครับผม <laughs> ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับผม ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
นี่บะเขือพวงนี่ FC ว่าบ่เห็นหลายคลิปแล้ว
อันนี้เก็บมาแต่ในบ้านมันบ่เนี่ย
ต้นหลังบ้านของเฮาเบิด
<laughs> เบิด เก็บมาแต่บ้านยาย
ไม่คือแดงแผะเขาก็ได้
เออ ซาวใส่ พริกแบบสั่นก็แซ่บกันเด้อน่ะ
แซ่บดีล่ะ
ราดพริกผง หอม
จังซี่เลยค่ะ ข้าวแดงแป๊ดเลย
หอมดี
หอมพริกผง แซ่บอีหลี
เป็นลูกทุ่งก็กินลูกทุ่งลูกทุ่ง
<laughs>
กินลูกทุ่งลูกทุ่ง อยู่ตามทุ่งนา วัยรุ่นยังไม่ตื่นมั้งวัยรุ่นเนี่ย
อืม ยัง
ฮะ
ยังเหรอวะ
น้องเอิร์ธ
จริงๆโยซบมอยอยู่ในก็อยากตื่น
น้องเอิร์ธยังไม่ออกมาเลยค่ะ
ไม่รู้
จักโมงเหรอหมด
มันจะ2 โมงหรือเปล่า
2 โมงนี่แหละ ทำไปถึง2 โมงก็ ไม่กลัว2 โมง
อ้าวปิดว่ะ
ทรงไทยมันต้องสูงอยู่แล้วสี่ต้นน่ะ สองต้นมันก็ต่ำมันก็
อ่า
มันเอาสมดุลกันนั่นแหละไม่ใช่ว่าจะ เอาจน เอาพอดีพองาม
นี่พอดี
ต่ำสูงอยู่แต่ว่า
โตชาตินี่2 เมตร 50ยังว่าสูงไปเลยเนี่ยถ้าเบิ่งโลด เดี๋ยวค่อยไปหาระดับข้างเทิงอีกเที่ยหนึ่ง
อืม อืมเอาจั่งใดก็เอาว่าแต่ดังสูงๆมาแล้วโอ้โธ่
อ้าว มาแล้ว
อา
ลูกชาย
เออ
ก็กินข้าวอิ่มแล้วครับ
เดี๋ยวก็จะไปธุระกันต่อค่ะ
<laughs> เอาแต่ เอาเอง
เดี๋ยววันนี้รจนาก็จะขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้ประสบความสำเร็จตามสิ่งที่คิดปรารถนาไว้ทุกๆอย่างทุกๆเรื่องนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปเก็บของ
ไม่ลาไปไหนดอกลาอยู่บ้าน
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.